สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องมีแนวทาง ลาวพัฒนามาสู่พี่น้อง FC ครับผมนี่ก็โอ้ผักขากำลัง เกิดแล้วครับพี่น้องเนาะปลูกไป วาง 2-3 อาทิตย์ที่แล้วครับผม กำลังสีงามแล้วครับพี่น้องเนาะครับผม อันนี้ก็มั่น5 นาทีครับพี่น้อง มัน5 นาทีครับ เอาก่อนสีเบิ้งตัวเลขลาวพัฒนาครับผม คลิปนี้จะเป็นแนวทางเลขของปู่ขุนเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะพา ชม ต้นแค่เตี้ยปลูกไว้ครับผม ปลูกไว้เป็นแถวเลยครับ ก็กำลังจะซืนเนาะพี่น้องเนาะถือฝนไป ครับ อ๋อนี่กลายไป ต้นผักหวานจังสีย่างบางย่างหรอครับ ผักหวาน ปลา ครับ มื้อนี้ปู่บ่ได้ให้สัมภาษณ์เด้อครับพี่น้อง ปู่ขุนบ่ได้ให้สัมภาษณ์ครับผมเพราะว่า ปู่มีงานอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะครับผม ก็มาเชียร์ไปปู่ก็อยากอยู่ ปู่ก็เลยส่งแนวทางมาให้กับ นำเชียร์พารวยนี่แหละครับผมมานำเสนอเองเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ขุนครับงวดวันที่10 เมษายนครับมื้อแรกนี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาปู่ก็ เข้าตัววิ่งเด้อครับพี่น้องเนาะ วิ่ง6 กับ 9ครับผม เข้าที่9ครับ กับเลขปู่กะ สายวิ่งสายหลุดนี่ บ่พลาดนะครับพี่น้องเนาะไม่ผิดหวังครับผม โอ้หมักบวบแก่แล้วครับ ก็ได้ไปเฮ็ดกินพี่น้อง แก่แล้วครับ เดี๋ยวก็ เป็นในตกก็เกิดขึ้นมาอีกครับพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้ผักกัดหญ้าครับผม ซื้อมาพร้อมกับผักขาเนี่ยครับพี่น้องเนาะนี่ก็ ติดดินแล้วครับผม เดี๋ยวให้เป็นเขี้ยมี ยอดก็ กินกับ ซุปกินกับ หน่อไม้ได้แล้วครับผมบาดนี้กินกับซุปหน่อไม้กินกับป่นครับ ผักกัดหญ้าครับผมภาษาไทยบอก ทราบคือกันเด้อครับผมว่าตัวนี้หยัง กินดอกสุนๆจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ หินๆครับผม ครับ เอา ในคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับจิมา แจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งเด้อครับผมครับ งวดวันที่10 เมษายนครับพอเจริญศิลป์ก็ขอ เบรกก่อนนะครับพี่น้องเนาะครับผมครับพอก็ เห็นใจพี่น้อง FC อยู่ครับผม ครับเพราะว่าเพิ่นก็ เลขเพิ่น ยังบ่นิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับพ่อก็เลย ขอเบรกก่อนครับผมงวดนี้ ขอให้ซ่อมเบิ่งสูตรก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับผม แต่จังจะ กลับมาหาพี่น้อง FC เช่นเคยครับผมครับ พ่อเจริญศิลป์งวดนี้พ่อบ่ได้ให้เลขเด้อครับผมครับ ลาวพัฒนา เอาพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาปู่ขุนงวดวันที่ 10 เมษายนครับ นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ขุนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางครับลาวพัฒนาครับ แล้วก็พี่น้อง FC ได้โชว์ได้ลาน้ำกันครับ งวดวันที่ 10 เมษายนไปรับชมน้ำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวไหนครับผม ไปรับชมกันเลยครับผมก็มาเชียร์ว่างตัวเลขไว้นี่แหละครับพี่น้องเนาะกับ เบิ่งทั้งของเก่าของใหม่ไปเลยครับ สายมือนี่ของเก่าเด้อครับพี่น้องเนาะ ปู คูวินกับเขาอยู่ครับผมคูวินกับเขาอยู่ครับ8 กับ 9ครับ วิ่งลูด 9เอาครับพี่น้องเดี๋ยว ขอเอาของเก่าออกนะพี่น้องเนาะให้เหลือแต่ของใหม่บัดนี้ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาปู่ขุนงวดวันที่ 10 เมษายนปู่กับเมตตาส่งมาให้กับ น้ำเชียร์พารวยครับผมครับเพราะว่า วัดปู่มีงานเนาะพี่น้องเนาะครับปู่กับบ่ว่างพร้อมครับผมเอามาเป็นแนวทางครับผมมานำเสนอเอา วิ่งรูด2 กับ 9ครับผม ครับเก้าก็ยังติดมาอยู่เด้อครับพี่น้องเนาะเก้ารู้สึกว่าจะมาหลายงวดแล้วเด้อครับผมครับ ซ้อมเบิ่งดีๆเด้อครับพี่น้องเก้า นี่แหละครับผม วิ่งรูด 9 กับ 2ครับผม เลขวิ่ง 1 2 5 6 7 8 9ครับผมมีอยู่7ตัววิ่งกัน ครับ ส่วนเลข2ตัวบนล่างครับผมปูจับให้7หางคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ2 9กอดข้อกันมากครับผม5 7 6 7 1 9 2 7 8 2และ93ครับผม ตัวเน้นก็มี29กับ82เด้อครับพี่น้อง ตัวเน้นก็คืออาจจะเป็นตัวหลุดน้ำครับพี่น้องเนาะ ครับพอดี2ส้น2 2ส้น2ก็คือ วิ่งรูด2 9และ8เด้อครับผมครับ3ตัวก็จะมี1 2 9 3 8 2นะครับผมครับ ในส่วนเลข4ตัวก็3 1 2 9 1 3 8 2ครับผมครับ แนวทางเลขลาวพัฒนาปู่ขุนครับผม ครับปู่เมตตาส่งมาให้แล้ว แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ครับ เลขวิ่งปู เลขวิ่งปูนี่ลดอย่างเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาครับ บรรยากาศก็ยังถือว่า ดินชุ่มครับผมแต่ว่า พระอาทิตย์ก็ส่องแสงแดดคือเก่าครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าพื้นดินก็ยังชุ่มน้ำอยู่ครับผม เพราะว่าตกแห้งมากเลยครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ครับ ทุ่งนาก็ยัง น่องเลยน้ำอยู่ครับ เอา ครับ มื่อนี้ก็ได้เห็นแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ลาวพัฒนาปู่ขุน ครับแล้วก็แจ้งข่าวให้พี่น้อง FC ได้รับทราบกันครับผมว่า พอเจริญศิลป์ขอเบรกกันเด้อครับผมงวด วันที่10 เมษายนนี่ครับผม พอว่า พอกับอยากให้พี่น้อง FC ต้อง เสียเงินเนาะพี่น้องเนาะเพื่อขอปรับปรุงสูตรจักหน่อยครับผม ปรับปรุงสูตรครับผม จะกลับมาอีกครั้ง ครับ เอาไปเบิ่งกันอีกรอบนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ขุน นี่แหละครับผม2 กับ 9ตัวลูดเด้อครับผม2 กับ 9ตัวลูดครับ ตัวลูดตัวเด่นของปู่นี่หลุดอย่างเนาะพี่น้องเนาะครับผม เปรียบเทียบหลายๆอาจารย์ครับผม ติด9ติด2ครับ งวดนี้ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับผมครับ ช่วงบ่ายๆก็จะมีแนวทางของ พี่สาวเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งพี่สาวเกาหลีกับ เลขของผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะ2ตัวบนล่างครับผมงวดว่างหันกับ พี่สาวเกาหลีกัน เขาเทิงบนเทิงล่างเลยครับพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่าง8 กับ 7ครับผม เขา7บนครับ เขาล่าง8เนาะพี่น้องเนาะครับผมเลขออก27กับ89ครับผม ครับผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นกะ ส่งเลขให้กะ ครับผู้ใหญ่ลึกลับกะส่งเลขให้เนาะพี่น้องเนาะ เขาทั้งบนทั้งล่างคือกันครับพี่น้อง27ตรงๆครับ กับ98ตัวกลับครับพี่น้องครับ เอาและอีกสำนักหนึ่งครับผม ท้ายสุดก็คือ VIP พี่ประกายครับผมงวดว่างหันเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบน ล่าง8จับคู่89ครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้อง ที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอมาครับผมพิจารณาเบิ่งเอาตัวเด่นตัวชนเด้อครับผมอยากให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภครับ โชคดีไปนำกันงวดวันที่10 เมษายน 66ครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยเงินไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เช่นเคยครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ โชคดีเด้อครับผมครับ สวัสดีครับ